เลือกเลยครับ เดี๋ยวผมเลือก โอ้โห <laughs> อยากปากกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ โอเค เหลือตำแหน่งเราให้ ได้จัดไปฮะ เดี๋ยวผมเล่นโลมให้
Hello.
มาแล้วครับ number one ได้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  ไม่มีปัญหาครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นให้ก็ได้ สรุปให้กูป่าใช่ไหมอ่าฉันจะเล่น support นะ งั้นฉันเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ ทำใจนะครับไอ้นี่ ในเมื่อเขาบอกว่าอยากเอาเคนไป roam เนี่ย ไปเลยครับพี่น้อง ดูแล้วตานี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ไป เฮ้ยพอหนุ่มพอหนุ่มมาจากไหนพอหนุ่มอย่าเพิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย วิ่ง แม่งไปแล้ว โอ้โห กี่ตัวแล้วนั่นน่ะ กูอยากรวมอยู่หรอก ดูสภาพเลือดกูดิ ตีหนึ่งที ตีสองที ชิบหายละ เดี๋ยว พร้อมไหม พร้อมไหม โอ้โหย ฮึไปด้วย โบเข้าให้ โบเข้าให้ ขอบคุณครับ รอฉันด้วย โอ้ด้านบนต้องการของช่วย <laughs> รอหน่อยนะ โอ้เยอะ โอ้เยอะ เออ ได้ตัวหนึ่ง ยิงมัน ยิงมัน <laughs> ผู้เล่นคนที่หกของฉันมาถึงแล้ว
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
โดดเข้าไป นั่นแหละสวยพี่ โอ้โหยโอ้ยโอ้ยจุก นี่เขาเรียกว่าระดับจุก master ได้ไหมไม่ไม่ได้นะครับผม โอ้โห โอ้ยกว่าจะได้ เออ ต้องใช้เวลานิดนึงในการลาก อืม
Yeah, boy.
เฮ้ย แช่แข็งรัวๆ นี่
Headshot.
เอ้ยค่อยๆลากค่อยๆลากไปด้วย
Sing, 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 sing.
ไอ้ยา นายไม่รอดแน่นายโดนฉันตีอยู่แล้ว Acknowledge เอ้ย
Goodbye.
แป๊บนึงโอ้โห
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอก
<laughs> ใครเห็นก็ว่ากูตาย นี่ไงล่ะ
Nope. Nope.
ไอ้ต้องได้ตัวนี้จังหวะนี้
ตายหมดเลย
โดดไปไหนแล้ววะแอบอยู่แถวนี้แหละ เอื้อมอยู่เอื้อมอยู่แป๊บนึง นี่ไงล่ะ ขอสักสามวิแล้วเดี๋ยวจะโดดเข้าไป เออค่อยๆเอื้อมเอื้อมอยู่เอื้อมอยู่เอื้อมอยู่
ใจ ตัวเอง
นี่ไงล่ะ เอื้อมอยู่ ไป เอาตัวไหนดีตัวหลังๆเนี่ย
Final round. Fight!
โอ้โหมาตอนนี้เขาหายหมดแล้ว เหลือ
Don't touch me.
เหลืออยู่แค่นี้ เฮ้ย มูฟเมนต์มันเยอะจริงๆ ฝ่ายตรงข้ามต้องยอมแพ้แล้ว เย้ ชนะ โอ้แบบทุลักทุเลมากจริงอะ <laughs>